การทำงานด้วยจิตว่างเป็นอย่างไรครับ
มันว่างของมันอยู่แล้วนะ เนี่ยก่อนจะยกผ้าผืนนี้มาสังเกตไว้มันว่างอยู่นี่คืออากาศ มันมีอากาศธาตุใช่ไหม ธาตุมีธาตุอะไรดินน้ำลมลมกับอากาศเหมือนกันไหม เหมือนกันที่ไหนดินน้ำไฟลมอากาศ ธาตุรู้ธาตุในโลกนี้มีอยู่6ธาตุ ดินน้ำไฟลมอากาศ อวกาศมันเป็นลมไหม มีลมพัด เห็นไหม แสดงว่าลมกับอากาศแยกกันไหม เวลามีในทะเลทรายอ่ะ มันมีสภาพว่างๆอยู่ แล้วลมพัดมาฟืด ก็ต้องมีอากาศก็คือ empty อากาศจึงไม่เคย หายไปไหนเลย มันอยู่ตลอดเวลา ลมพัดนี่เห็นลมพัดไหม เห็นไหม งั้นธาตุในโลกมีอยู่6ธาตุ ที่ส่วนใหญ่ว่าจะพอเจอธาตุรู้แล้วก็จะแตกฉานใน5ธาตุนี้ ก็เป็นผู้แตกฉานในธาตุทั้ง5ธาตุทั้ง4ก็ดินน้ำไฟลมก่อนหน้านี้ต้องไปแตกฉานในธาตุทั้ง4ก่อน แยกธาตุทั้ง4ว่าไม่ใช่เราไม่เป็นเราไม่เป็นใช่ของเราก็เป็นพระโสดาบันแล้วก็ถ้าดับธาตุ รูปธาตุได้ธาตุทั้ง4นี้ไม่จริงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็เป็นพระอนาคาพระอนาคาก็จะเหลืออยู่ที่นี้ก็เหลืออยู่2ธาตุเองใช่ไหมอากาศธาตุกับธาตุรู้ นี่ ถ้าละเอียดในอากาศธาตุก็ดับอากาศธาตุได้ก็ไม่ต้องไปเป็นพรหมไงใช่ไหมก็ดับจิตไปด้วยเพราะธาตุรู้กับอากาศธาตุก็อยู่ด้วยกัน แต่มันไม่แยกให้ละเอียดเฉยๆนี่ก็พอดับธาตุรู้ก็ดับอากาศธาตุได้ก็ไม่มีที่เกิดไง เพราะสิ่งที่รู้ก็ไม่มีสิ่งที่ไปตั้งอาศัยอยู่ก็ไม่มีเพราะว่ามันต้องไปตั้งอาศัยอยู่ในอากาศธาตุ ในจักรวาลแหมโอ้ย ดวงดาวอาศัยอยู่ในไหน ทำไมพูดเหมือนกับคนไม่เคยเรียนฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์มาเลยเนี่ยฮะ ทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย นี่กูโง่หรือว่ามึงฉลาดหรือมึงโง่หรือกูฉลาดวะเนี่ย ดวงดาวมันอาศัยอยู่ในไหน อากาศธาตุไง ก็จักรวาลมันห่อหุ้มดาวเคราะห์ไว้เนี่ย ไปจบคอร์สแล้ว ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง ปิดฝาอันเนี้ยในเนี้ยมีธาตุอะไรบ้าง จำไว้ทุกที่มีอากาศธาตุ เปิดออกมาโจบูโจบีโจบูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันว่างอยู่เนี่ย มันคืออะไร ต่อไปชื่นใจแน่อากาศธาตุไงโอ้ย ทีนี้ธาตุรู้เราอ่ะเป็นรู้ที่โฟกัส เป็นรู้ที่เฉพาะเจาะจงมันจะมารู้เฉพาะตรงนี้ก่อน แต่พระอรหันต์ เข้าใจความหมายกูไหม มันรู้หมดทั้งจักรวาลเนี่ยแล้วมันอยากรู้ไหมทีเนี้ย มันก็เลยแทรกซึมอยู่กับธาตุรู้ที่อยู่ตลอดเวลา มันเลยไม่อยากรู้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากได้เพราะรู้แล้วมีแล้วเป็นแล้วได้แล้วพอแล้ว ยากไหม ยากหรอก มึงอย่าพยักหน้าสิ กูสาม โอ้ย ตอนนี้ธาตุปวดหัว ธาตุปวดหัว แตกฉานทั้งสี่ธาตุให้ได้ก่อน แยกธาตุทั้งสี่ได้ก็จะเป็นพระโสดาบัน ดับธาตุทั้งสี่ได้ก็เป็นพระอนาคาเพราะดับรูปได้ ความยึดมั่นถือมั่นในรูปได้ก็เป็นพระอนาคาก็เหลือสองธาตุเข้าใจแช่มชองในอากาศธาตุและธาตุรู้เห็นธาตุรู้ว่าไม่จริงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เห็นอากาศธาตุว่ามีอยู่แล้วไม่ได้ไปไม่มาอยู่ตรงอยู่ทุกที่เนี่ยก็เหมือนเห็นเอ็มที่ไมนั่นแหละ อย่างนั้นธาตุว่างก็มีอยู่แล้วไม่ต้องไปหา ใครตามหาอากาศหาให้หน่อยสิ เอาอากาศใส่ถุงมาให้หน่อยนะนี่นะอาจารย์เอ็มที่ไม มันมีอยู่แล้วไม่ต้องไปหาเอาแต่ความมีออกเดี๋ยวความไม่มีก็ปรากฏ เอาความไม่ว่างออกไปก็จะเจอความ ว่างทันที มันอยู่ด้วยกันความมีกับความไม่มีก็อยู่ด้วยกันความว่างกับความ ไม่ว่างก็อยู่ด้วยกัน ธรรมชาติของนิพพานอสังขตธาตุ กับสังขตธาตุรู้จักไหม โอ้อีก2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยพี่ชั่วโมงนี้ทั้งนั้นอ่ะ ธาตุที่เกิดดับสุขทุกข์ปรุงแต่งก็อยู่กับธาตุที่ไม่เกิดดับสุขทุกข์และไม่ปรุงแต่งก็อยู่ในเนื้อเดียวกัน เวลาดังนั้นเวลาเข้าถึงนิพพานจึงไม่ต้อง ไปไม่ต้องมา เกิดดับไหมไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับเพราะมัน มีอยู่แล้ว แต่ที่ไม่มีเพราะมันมีเรา หมดเราก็เลยนิพพาน มีเราก็ เกิดดับไม่นิพพาน เป็นทุกข์ นะวันนี้น่าจะเข้าใจเยอะขึ้นเนาะ ปฏิบัติยากไหมทีเนี้ย อาจารย์พูดอะไรครับผมไม่เข้าใจเลย2 ชั่วโมงละ เป็นกรรมของอาตมา กรรมหนักกรรมหนักเหลือเกิน ในชีวิต กรรมหนักเหลือเกิน